สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนค่ะ เราก็มาเข้าสู่บรรยากาศทางด้านแนวทางนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับ FC ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเย็นจิตพารวยด้วยนะคะ เป็นช่องน้องใหม่เพิ่งเปิดได้ 3-4 วันนี้นะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ แนวทางในงวดที่ผ่านมา 16 กันยายนปู่ย่าสวนธรรมนะคะ เขียนไว้ชัดเจนนะคะ ปู่ย่าสอนธรรมนะคะ ปู่เจ๊กเข้าบ่อยนะคะ ปู่ย่าเข้าบ่อยทุกองค์นะคะ งวดที่ผ่านมาท่านก็ให้ 506 เลขล่างก็ให้ 37 ตรงๆเลยนะคะ 37 ตรงๆเลยค่ะสำหรับแนวทางจากปู่เจ๊กนะคะ FC ที่รักค่ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าเลขมันจะไปออกตัวไหนนะคะ เลข 10 ตัวเนี่ย 9 เลข 0 ถึง 9 นะคะ ทั้งหมดมี 10 ตัว มันก็มีอยู่แค่ 10 ตัว แต่มันหมุนเวียนป้วนเปี้ยน อยู่ ภายใน 10 ตัวนี่แหละ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะเดาได้สักทีว่ามันจะออกตัวไหน ไม่ว่าจะเป็น 3 ตัว 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง หรือ 3 ตัวบน 3 ตัวท้ายหน้าหลัง นะคะ ไงก็ขอฝากช่อง เย็นจิตพารวยไปด้วยนะคะ FC ที่รักทุกๆท่าน เราก็มาดูกันนะคะว่ามีเลข ใครเข้าบ้าง ท่านก็ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเย็นจิตพรทีวีค่ะ ในช่องเย็นจิตพารวยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ อ้าวทีนี้เราก็มาเข้าสู่บรรยากาศทางด้านแนวทางนะคะ งวดนี้ปู่เจ๊กท่านให้อะไรเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะคะ ในงวดประจำวันที่ 1 นะคะ สาวดำชอบ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ <laughs> คนสมัยเก่า <laughs> ค่ะ อ่ะอยู่ไหนเนาะบัดนี้ เอา โทรศัพท์ไปวางไว้ไหนเนาะบัดนี้ <laughs> ค่ะ ก็มีข่าวดีที่จะบอกกับ FC นะคะ เย็นจิตก็ได้รับ เป็น เพื่อนไลน์ มีไลน์ซึ่งกันและกันจากร่างพ่อปู่อุดมนะคะ ซึ่งท่านก็ได้บอกบุญมาค่ะเย็นจิตพรทีวีก็ขอ เรียนให้ท่านทราบนะคะเผื่อใครอยากจะ ร่วมทำบุญ กับ ร่างแม่ร่างปู่อุดมนะคะซึ่งท่านก็ให้เข้ามาเต็มๆนะคะ แล้วก็เบอร์ของน้องแต้วนะคะ ค่ะวันที่22นี้นะคะก็จะเป็นการ ก็จะเป็นพิธี ที่จะขอโชคขอลาภจากปู่อุดมนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ สาวดำก็เห็นนะคะแต่ไม่ได้ซื้อนะคะ เห็นก็ไม่ได้ซื้อเนาะ ค่ะ ก็เข้าเต็มๆนะคะเนี่ยค่ะ ของแม่ร่างปู่อุดมให้มามีเลขน้อยตัวนะคะน้อยหางค่ะนี่มีแค่นี้นะคะเนี่ยมีแค่นี้ค่ะ นะคะอันนี้เป็นแม่ร่างนะคะแม่ร่างปู่อุดมนี่เป็นน้องแต้วนะคะน้องแต้วก็เข้าที่73นะคะ น้องฟิล์มงวดนี้ไม่เข้านะคะ บางงวดก็เข้าทั้ง3ท่านเลยนะคะนี่ก็เป็นคุณแม่นะคะแม่ร่างปู่อุดมแล้วก็เป็นคุณแม่น้องแต้ว ส่วนน้องฟิล์มก็เป็นลูกสาวน้องแต้วนะคะเนี่ยค่ะเรามาดูกันตรงนี้กันเลยนะคะนี่คือสำนักปู่ นะคะแล้วนี่ค่ะนี่สำนักปู่นะคะ และทีนี้ถนนหนทางที่จะเข้ามา หาปู่เนี่ยค่ะ เป็นถนนหนทาง ยิ่งหน้าฝนแล้วมันก็ เละเนาะเนี่ยแม่ล่างก็ส่งมาให้นะคะเนี่ยค่ะแล้วท่านก็อยากได้หินคุกนะคะเนี่ยอยากได้หินคุกนะคะเท เข้าไปที่ หา อาสมของปู่อุดมนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยก็อย่างนี้ลำบากนะคะถ้าใครอยากจะช่วยนะคะ แนวทางนั้นวันที่22ถึงจะได้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆเข้า2งวดติดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหมายเลขบัญชีค่ะ หมายเลขบัญชีนะคะธนาคารกรุงเทพนะคะ ธนาคารกรุงเทพ 0307725นะคะ 03072586990 030แคปไว้เลยค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ อันนี้หมายเลขโทรศัพท์นะคะ อันนี้เป็นหมายเลขบัญชีของแม่ล่างปู่อุดมนะคะ ถ้าใครอยากจะร่วมมีจิตใจ นะคะมีจิตใจใส่ศรัทธานะคะเนาะอยากจะร่วมสร้างศาลปู่อุดมนะคะซึ่งท่านก็ให้แนวทางมาแม่นนะคะแม่นแม่นมากนะคะ งวดที่แล้วท่านก็ให้ เลขล่างท่านให้2ตัวให้06กับ07ก็ออก06นะคะ เนี่ยค่ะบัญชีนะคะธนาคารกรุงเทพกับ03072586990 308 2 030725 ท่านแคปเอาเลยดีกว่านะคะ นะคะ หมายเลขบัญชีนะคะ ค่ะ นี่อันนี้เบอร์โทรแม่ล่างเนี่ยค่ะ 9 092 404 2437นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เบอร์โทรของแม่ล่างปู่อุดมนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่าน ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยค่ะ นะคะ100 200ช่วยกันค่ะแล้วก็ท่านก็ จะได้ เทหินคุกเข้าไปที่อาสมของปู่อุดมนะคะ แล้วทีนี้แล้วก็ มาเรื่องที่ปู่ท่านอยากจะได้ช้างนะคะเนี่ยก็แม่ล่างก็ไปดูมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ไปดูมาแล้วเนาะ นี่ไปดูมาแล้ว ก็จะมาถวายปู่ในวันที่22ค่ะ เนี่ยค่ะ ปู่อุดมนะคะตอนนี้ก็ได้ พระแม่ธรณีมวยผมเนาะเนี่ยค่ะอันนี้นี่แม่ล่างนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะนี่อาสมของปู่นะคะ ก็เย็นจิตพอทีวีก็ ร่วม เทหินคุกไป 2,000 บาทนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะนี่ก็คงจะเป็น นี่ค่ะนี่แหละค่ะเป็นอาสมของปู่ อุดมค่ะ โอเคนะคะ FC ที่รักทุกท่านอีกย้ำขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ บัญชีนะคะธนาคารกรุงเทพนะคะถ้าใครมีจิตใจอยากจะช่วย แม่ล่างนะคะ คนละเล็กคนละน้อยนะคะคนละ100 200ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะได้เทหินคุกเข้าไปที่อาสมของปู่อุดมนะคะเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝนตกก็เข้าไม่ได้นะคะดูสินะ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วท่านส่งมาให้เนาะ ช่วยกันนะคะส่วนบัญชีก็ นี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะช่วยกันกับคนละ100คนละ50 บาทแล้วแต่ศรัทธานะคะคนละ100 200คนละนิดคนละหน่อยก็ช่วยกันนะคะเพื่อที่จะได้ไป เอาช้างมาถวาย ปู่นะคะ ค่ะท่านขอไว้ บางท่านก็ได้ถูกแล้วก็มี FC ที่ถูกกับท่านแล้ว2 งวดคือเข้า2 งวดนะคะแต่เย็นจิตเห็นทั้ง2 งวดนะคะแต่ไม่ได้ซื้อแล้วก็ไม่ได้ลงเพราะว่า ไม่ได้รับอนุญาตจากท่านพอดีเพิ่งจะได้ลงงวดเมื่อกี้นี่ค่ะที่เข้า27เอ้ย26ค่ะ นะคะก็เลยได้มีไลน์กันเนี่ยนะคะแคปหน้าจอไว้เลยจ้า นะคะช่วยกันเนาะคนละเล็กคนละน้อยพอได้ช้าง แล้วก็กองยาวมาถวายปู่จ้ะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาดู แนวทาง กันเลยนะคะจากปู่เจ๊กนะคะ นี่เป็นแนวทางจากปู่ย่าส่วนธรรมนะคะ FC ทุกท่าน ที่แนวทางนะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ แนวทางจากปู่ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะอ้าวลืมเขียนในปู่ย่าส่วนธรรมเนาะ ปู่ย่า โอเคจ้ะ โชคดีทุกคนนะคะ